กันนะครับลาวพัฒนากันนะครับของวันจันทร์นะครับ วันจันทร์แล้ว อ่ะวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ยี่สิบห้า อ่ะกันยายนนะครับ หกหกกันนะครับ สองห้าหกหกกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ลาวพัฒนากันนะครับ อ่ะลาวพัฒนา นะครับ ลาวพัฒนานะครับ อ่ะ นะครับ อ่ะเซียนปากน้ำนะครับ เอาครับก่อนที่จะไปเบิ่งกันนะครับมาเบิ่ง อ่าผลออกหวยลาวกันสักก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ผลออกหวยลาวเลขหกตัวนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ยี่สิบสองที่ผ่านมานะครับ ผลออกเลขหวยลาวเลขหกตัวนะครับแปดแปดสี่เจ็ดศูนย์หก แปดแปดสี่เจ็ดศูนย์หกนะครับเลขหกตัวนะครับ ส่วนเลขสามตัวก็เจ็ดศูนย์หกนะครับเจ็ดศูนย์หก สองตัวก็สี่เจ็ดนะครับสี่เจ็ด ล่างนะครับ นี่ครับคือผลออกนะครับผลออก เลขหกตัวนะครับสามตัวสองตัวของลาวพัฒนากันเมื่อวันศุกร์ที่ยี่สิบสองที่ผ่านมานะครับ เอาที่นี่มาเบิ่งกันนะครับเซียนปากน้ำกันนะครับเซียนปากน้ำกันให้งวดนี้ให้มานะครับ เปิดตัวใหม่นะครับเปิดตัวใหม่นะครับ นะครับ วิ่งรูดกันนะครับ วิ่งรูด บน ล่างกันนะครับ วิ่งรูดบนล่าง สี่กับหกนะครับสี่กับหกนะครับ อ่ะนี่เป็นออกครั้งแรกนะครับ นะครับ ขอบคุณขอบคุณข้อมูลเส้นปากน้ำกันนะครับที่ อ่าส่งมาให้แอดกันนะครับส่งมาให้แอด เพื่อเป็นแนวทางกันนะครับเป็นแนวทางของลาวพัฒนากันนะครับ เอาเส้นปากน้ำ วิ่งรูปบนล่างสี่กับหก เด่นที่สี่นะครับเด่นที่สี่นะครับ ของวันจันทร์ที่ยี่สิบห้านี้นะครับ เด่นที่สี่นะครับ สี่กับหกเด่นที่สี่นะครับ จับคู่ทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีแปดคู่นะครับแปดคู่ นะครับแปดคู่ อ่ะมาเบิ่งกันนะครับ มีตัวใดเนี่ยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาก่อนที่จะไปเบิ่งกันนะครับ อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ขอนะครับขอแอดก็ขออย่างหรอกพี่น้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทั้งช่องนะครับผมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับเด้อจิ้มลงไปนะครับบ่เสียตังค์นะครับกดฟรีนะครับกดฟรีไม่เสียตังค์ นะครับอ่ะกดเข้ามากดติดตามกันไว้ เอฟ ซี ท่านที่เข้ามาใหม่นะครับท่านใดที่เข้ามาใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องไว้นะครับเก้าแปดพารวย อ่าแล้วก็พอแลพารวยและ อ่าหนุ่มสวนยาง chanel กันนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะครับ เอาแนวทางของลาวพัฒนาเซียนปากน้ำนะครับวิ่งรูปบนล่างสี่กับหกนะครับ สี่กับหก อ่ะที่นี่จับคู่กันนะครับ สี่หนึ่ง นะครับ สี่ศูนย์ นะครับ สี่แปด นะครับ สี่เก้านะครับนี่ครับคือ ติดสี่นะครับมีสี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สี่แปด สี่เก้านะครับ ยังโมเน้นให้แล้วพี่น้องยังโมเน้นให้นะครับ ยังไม่มีตัวเน้น ให้พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเอานะครับชอบ สี่ก็เอาสี่ชอบหกก็เอาหกหรือจะรูดกันได้นะครับ ก็เจาะมาให้แล้วครับมีสี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สี่แปด สี่เก้านะครับ เอาต่อไปนะครับหกนะครับ หกมานะครับ ก็มีหกศูนย์ นะครับ หกศูนย์ หกหนึ่งนะครับ หกแปดนะครับ หกเก้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาทั้งหมดทั้งมวลจะมีอยู่ แปดคู่นะครับแปดคู่แปดหาง นะครับ ถ้ามาสี่ก็สี่หนึ่งสี่สองอ่าสี่ศูนย์สี่แปดสี่เก้า ถ้ามาหกก็ หกศูนย์หกหนึ่งหกแปดหกเก้ากันนะครับ เอาพี่น้อง เอฟ ซี นะครับนี่ ฮะเปิดตัวใหม่นะครับ มาใหม่ๆกันนะครับเซียนปากน้ำ นะครับ ปากน้ำกทมนู่นแหละพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะ เอาไปพิจารณาวิเคราะห์กันนะครับ นี่ครับ นะครับผม เอาเปิดตัวใหม่นะครับกับเซียนปากน้ำ กันนะครับคลิปแรก ส่งเข้ามาประกวดนะครับหรือเข้ามา เป็นแนวทางใน ชุดลาวพัฒนากันนะครับ นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาแคปหน้าจอกันเอาไว้พี่น้องนะครับ แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับ เอาไปพิจารณา วิเคราะห์กันนะครับ ชอบค่อยเอาเด้อพี่น้องบ่ชอบก็ผ่าน นะครับเป็นแนวทางกันนะครับเป็นแนวทางกันเท่านั้นนะครับ เอาสุดท้ายพี่น้อง เอฟ ซี ก่อนที่จะ อ่าไปเบิ่ง อ่า คลิปต่อไป ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กันนะครับอย่าลืมกันนะครับเด้อ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กันนะครับ คือย้ำดูเถอะเนาะแอดก็ได้นะครับแมนอยู่พี่น้อง เอฟ ซี ย่านพี่น้อง เอฟ ซี รูดปุดรูดปุดอย่างเดียวนะ อ่านะครับบอกกดไลค์กดแชร์พอได้ตัวเลขแล้วก็หายจ่อยไปจังสี่ <laughs> นะครับฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ทั้งช่องกันนะครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ อ่ะขอบุญขอบคุณข้อมูลจากเซียนปากน้ำนะครับ ที่ อ่าส่งมาให้ออก กา คลิปนะครับเพื่อแบ่งปันแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี กันขอบบุญขอบคุณนะครับ